ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยงั้นก็ขออนุญาต เริ่มที่ว่า เรานะคะดูแลเด็กๆมากมาย ถามว่าเด็กนี้เป็นเด็กของใคร เมื่อก่อนเราก็จะบอกว่าเป็นเด็กไทย แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะพี่ก็จะต้องบอกว่า เอ่อ เราคงจะบอกว่าเด็กของเราเนี่ย เป็นเด็กไทยอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เด็กก็คือเด็กของเอ่อโลกนะคะ อนาเด็กของเด็กไทยตอนนี้เนี่ยนะคะก็คืออนาคตของโลกเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ดูแลเด็กของเราให้ดีนะคะ จะด้วยวิธีการใดก็ตามนะคะก็จะต้องบอกว่าโลกเราในอนาคตเนี่ยคงจะไม่น่าอยู่แน่แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราดูแลดีนะคะ เด็กก็จะ เป็นอนาคตที่ดีสำหรับโลกที่ดีเหมือนกันนะคะก่อนอื่นนะคะเราฟังมานานแล้วขออนุญาตว่าขอทุกคนเนี่ยนะคะเอากระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น นะคะขอหนึ่งแผ่นนะคะกระดาษหนึ่งแผ่นแล้วก็ให้ทุกคนแบ่งกระดาษนี้ออกเป็นสี่ส่วนค่ะ นะคะแบ่งกระดาษออกเป็นสี่ส่วนพี่เมฆจะขออนุญาตว่า เมื่อเราแบ่งกระดาษออกเป็นสี่ส่วนแล้วนะคะจะแบ่งอย่างไรก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ย นึกว่า สมมุติตัวเองนะคะเป็นดอกไม้แล้วกันดอกไม้ที่แทนตัวเองได้ ใกล้เคียงที่สุด ขอให้วาด ภาพดอกไม้ดอกนั้นในช่องที่หนึ่งค่ะ นะคะ ขออนุญาตเราจะให้เวลายี่สิบวินาทีนะคะ เริ่มเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็วาดภาพออกมาแล้วนะคะว่าเป็นดอกไม้ที่เราคิดว่า แทนตัวเราเองได้มากที่สุด พี่เมฆจะขออนุญาตสามคนนะคะเดี๋ยว ที่ช่วยตอบพี่เมฆหน่อยว่าวาดรูปดอกไม้ดอกนี้แล้วก็แทนตนได้มากที่สุดเพราะอะไรขอเชิญสามท่านค่ะ กดไมค์พูดได้เลย วาดเสร็จยังคะ เพิ่นพี่ไม่เห็นหน้าจอโทษที ค่ะ ขอเชิญหนึ่งท่านค่ะ ชูดอกไม้ขึ้นมานะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าดอกนี้คืออะไรค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม ดอกที่วาดเป็นดอกคาโนเลียนะครับ ที่มีสี่เครือครับ รู้สึกว่าเป็นดอกไม้แห่งแห่งความหวังครับ ขอบคุณครับ
แสดงว่าท่านเป็นคนที่ เอ่อ มีความหวังในการทำงาน แล้วก็ในชีวิตเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นแทนตนของท่านเองค่ะ อ่า นอกจากท่านสามารถแล้วจะมีอีกสักสองท่านไหมคะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
จริยาค่ะ
ว่าว่าดอกไม้ไม่ไม่สวยนะคะอาจารย์
อ๋อๆโอเคค่ะ
ค่ะแต่ดอกไม้ที่ว่านี่คือเป็นดอกกล้วยไม้ที่อยู่ในกระถางค่ะเพราะมีความรู้สึกว่าดอกไม้พอมันอยู่ในกระถางมันจะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีค่ะค่ะ
ค่ะ ก็เป็นดอกไม้ที่ต้องการการดูแลรักษาที่ดีค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ
เอ่อวาดเป็นดอกกุหลาบค่ะเพราะเอ่อดอกกุหลาบเนี่ยมันมีทั้งความสวยงามแล้วก็สีสันที่ฉูดฉาดแล้วก็มีหนามแหลมคมไว้สำหรับป้องกันตัวเองด้วยค่ะ
ว้าว นะคะ อันนั้นก็คือ เอ่อ ในสังคมเรามีอะไรที่เราต้องระมัดระวังเยอะนะ ก็ต้องมีหนามที่จะมาป้องกันตัวเอง เอาละ ช่องที่สอง นะคะ พี่ขอให้น้องเนี่ยเอาปากกานะคะ จากมือเดิม ส่งไปไว้มือที่ด้านที่ไม่ถนัดนะคะ แล้ววาดดอกไม้ดอกเดิมในช่องที่สองค่ะ ดอกไม้ดอกเดิมแทนตัวเรานะคะ ใช้เวลา ยี่สิบ วินาทีเช่นกันค่ะ วาดเลยค่ะ ดอกไม้ดอกเดิมนะคะ ในช่องที่สอง โดยใช้มือที่ไม่ถนัด เชิญค่ะ สวยไหมคะ เสร็จไหมคะ โอ้ หลายคนบอกว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วชูกระดาษขึ้นมาให้พี่ดูเลยค่ะ ว่าดอกไม้ดอกนี้สวยแค่ไหน อ๋อ เนี่ยค่ะ ดอกหนึ่งกับดอกสอง เห็นไหมคะ โอ้ ดอกที่สองก็สวยเชียวนะคะ สวยไหมคะ สวยค่ะนะคะ อ้าว ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนใหม่นะคะ เอาปากกาจิ้มไปในช่องที่สามค่ะ จะรดปากกาไว้ที่ช่องที่สามนะคะ แล้วขอให้ทุกคนหลับตาลง แล้ววาดดอกไม้ดอกเดิม แทนตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลับตาลงแล้ววาดค่ะ ยี่สิบ วินาที เชิญค่ะ ติ๊กต๊อก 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 นะ
ไม่สวยเลยค่ะ ไม่สวยเลยค่ะ
<chuckles> ไม่สวยแต่พยายามไหมคะ
พยายามแล้ว
<chuckles> ก็ดีนะ ก็ดี ก็ยังดูออกนะคะว่าเป็นดอกไม้ เออ
ขยายเจ้าเข้าไปทางใน
ค่ะ
ไม่ใช่มั้ง
เสร็จไหมคะ ค่ะ อ้าว
มันก็ต้องเป็นคนเลือกเราค่ะ
ยากไหมคะ ยากไหมคะสวยไหมคะ
ต้องเลือกเราก่อนใช่ไหม
ยากค่ะ
อะไรนะ ว่าไงนะ อืม โอเค โอ้ สวยน่า สวยน่า
ยาก
สามช่อง อ้าว ทีนี้ ขออนุญาต ขอให้ทุกคนนะคะ เอาปากกาเนี่ยนะคะ ใส่ในปาก ไม่ต้องเปิดแมสก็ได้นะคะ ใส่ในปาก
อะไรนะ
อ้าว เร็ว ใส่ในปาก แล้วก็จะหลดปากกาลงที่กระดาษ แล้วก็วาดดอกไม้
ไอ้ว่า
ดอกเดิมแบบเดิม ยี่สิบ วินาทีค่ะ ใช้ปาก ได้นะคะ เอาเร็ว เวลาสั่ง ใจร้ายไหมคะ ไม่ใจร้ายเนาะ อ้าว วาดได้ไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ลำบากเลยค่ะอาจารย์
<chuckles>
ลำบากมาก
โอเค สวยไหมล่ะคะ
มีเข้าลางอยู่ค่ะ
ยังเอาอะไรเนาะ ฟังไม่ออก มีเขาหลอก
มีพอจะมีลางๆอยู่ค่ะ
อ่าฮะ
ไม่เป็นทรงเลยครับ
เห็นไหมคะ อะไรนะคะ
ไม่เป็นทรงเลย
ไม่เป็นรูทรงเลยเหรอคะ แล้วพยายามยังคะเนี่ย
พยายามค่ะน้ำลายก็จะไหลค่ะอาจารย์
อุ๊ย <chuckles> เออ พอดีโชคดีมีแมส เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ กั้นไว้เนาะ อืม อ่ะ เสร็จแล้วยังคะ
แค่นี้
รู้สึก รู้สึกยังไงคะ กิจกรรมนี้ ดอกไม้แทนตน ให้คะแนนดอกไม้หน่อยสิคะ ดอกที่หนึ่ง มือถนัด ดอกที่สอง มือไม่ถนัด ดอกที่สาม ปิดตา ดอกที่สี่ ใช้ปาก ให้คะแนนแล้วนะคะ คะแนนที่มากที่สุดคือ
สี่คะแนนค่ะ แล้วก็ลดลงเรื่อยๆค่ะ
คะแนน
สี่คะแนนแล้วก็ลดลงเรื่อยๆ
เต็มเท่าไหร่นะ คะแนนเต็มสิบนะ โทษทีลืมบอก อืมฮึ
เอาละหนูให้หนูให้เต็มสี่ค่ะ
<chuckles>
สี่สามสองหนึ่งลดลงเรื่อยๆ
อ่า สี่สามสองหนึ่งนี้อะไรสี่คะ
สีนี่สวยสุดค่ะ
อันไหนคะ
อันนี้ค่ะ
อ่า อันไหน อันไหน ขึ้นมาอีกหน่อยมองไม่เห็น
อันนี้
มองไม่เห็น สี่ คือมือถนัดเหรอคะ
ค่ะ
สาม คือ
สามไม่ข้างซ้าย
มือไม่ถนัด อ่าฮะ สอง คือ
สองคือ
หลับตา สูงหน่อย สอง สูงหน่อย อ่า แล้วก็มีใครให้คะแนนแตกต่างไปแบบนี้บ้างคะ
ใช่ค่ะ คือให้เต็มสิบต้องสี่รูปเลยค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าต้องให้กำลังใจตนเองค่ะ เพราะว่าเรามีความสามารถอะค่ะ มีความสามารถอย่างเช่นว่า เราจะใช้อะไรก็ตามถ้าเรามีความตั้งใจ เข้าใจวาดนะคะ เข้าใจวาดเราจะใช้อวัยวะส่วนไหนก็ตามวาดลงไป เราก็มีความภูมิใจที่เราทำได้ ให้กำลังใจตนเองค่ะ สิบคะแนนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอ้โห นะคะ อ้าว แล้วมีท่าน ท่านไหนที่แบบว่าอยากจะบอกเรื่องของคะแนนกับพี่อีกสักคนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ข้างที่ตัวเองถนัดสิบเลยค่ะ แล้วก็ข้างที่ตัวเองไม่ถนัดเนี่ยแปดแล้วก็หลับตาเขียนเนี่ยให้ห้าแล้วก็สุดท้ายใช้ปากก็ให้หนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะที่ให้ระดับนี้เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่เรามั่นใจและสิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยน่าจะเต็มความเอ่อประสิทธิภาพของเราแล้ว
นะ
แล้วก็ให้คะแนนลดหลั่นลงไปเพราะว่าประสิทธิภาพการการวาดของเรานั้นเริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆ จากตาบอดเอ้ยจากตามองไม่เห็นแล้วก็ใช้แค่ปาก มันก็เราก็ต้องวัดจากความสามารถของเราและประสิทธิภาพการใช้งานของอวัยวะของเราด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คราวนี้พี่ขอ ขอถ่ายรูปรูปดอกไม้ของทุกๆคนเอาไว้เลยนะคะ อ้าว เอาชูขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวทาง เอ่อ ส่วนกลางจะ
กัน
จะถ่ายรูปไว้นะคะโอ้
เปิดไมค์ก็แค่ได้พูด
ทุกๆคนเห็นดอกไม้ของเพื่อนๆนะคะ เหมือนของเราไหมคะ เหมือนไหม อ้าว ชูขึ้นมาเลย อ้าว ช่วยถ่ายไว้ด้วยนะคะ จากกิจกรรมที่พี่ให้น้องๆวาดรูปเนี่ย น้องๆได้เรียนรู้หรือรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าแต่แต่ละรูปเนี่ยมันต้องใช้ใช้ความสามารถใช้พลังใช้ความตั้งใจไม่ไม่เท่ากันแตกต่างกันยิ่งยิ่งถูกจำกัดความถนัดลงมากเท่าไหร่ก็ต้องใช้พลังความสามารถและความตั้งใจมากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ เรามีเวลาไม่มากนะคะ แต่ว่าพี่ก็เอ่อขอบคุณนะคะ ท่านที่สะท้อนอาจารย์สามารถนะคะ ที่ช่วยสะท้อนสิ่งที่ต้องบอกว่าพี่อยากจะบอกนะคะ เอ่อขอสไลด์เลยค่ะ วันนี้สิ่งที่เราเห็นนะคะ ขณะที่กิจกรรมดอกไม้แทนตนค่ะ แล้วก็สไลด์ถัดไปเลยค่ะ พี่อยากที่จะบอกว่าดอกไม้แทนตนของพวกเราทุกๆคนเนี่ย ต้องบอกว่าที่ดูเนี่ยก็มีความแตกต่างไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังอยู่ด้วยในสวนดอกไม้ในของแต่ละห้องเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องบอกว่าเด็กๆทุกคนมีความแตกต่างกันค่ะ เด็กมีความถนัด มีความชอบที่ไม่เหมือนกันนะคะ keyword อันนี้เป็น keyword ที่พี่อยากที่จะบอกเอ่อทุกๆท่านเลยนะคะว่าจงเข้าใจและเห็นความแตกต่างของเด็ก เด็กทุกคนเมื่อกี้หมอเดลบอกแล้วนะคะ เรื่องของต้นทุนชีวิต เด็กแต่ละคนก็มีต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่ากัน อาจารย์สามารถบอกแล้วนะคะว่าเด็กมีความถนัดความชอบที่ไม่เหมือนกันเหมือนกัน บางคนถนัดซ้าย ถ้าเกิดเขาให้เขียนซ้ายเนี่ยเขาจะวาดได้ดีมากนะคะ ความชอบที่ต่างกัน บางคนไม่ชอบเป็นเป็นนักฟิสิกส์ค่ะ เป็นครูฟิสิกส์เนาะ จะมาเทียบกับครูที่เป็นครูศิลปะเนี่ย ก็จะทำงานนี้ได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นจากความแตกต่างของเด็กๆ จากต้นทุนที่ไม่เท่ากันของเด็กๆ จากความถนัดความชอบที่ไม่เหมือนกันของเด็กๆ จึงทำให้เราทุกคนเนี่ยจะต้องศึกษาเด็กให้มากขึ้นนะคะ ครูทุกคนจะต้องเห็นค่าของเด็กทุกคน ต้องรู้จักเด็กทุกคนว่าเขาเนี่ยมีความชอบความถนัด มีความแตกต่างจากเพื่อนอย่างไรนะคะ แล้วก็ดูแลช่วยเหลือทุกคนให้ได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสม จะใช้ภาษาว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วถามว่าการทำอย่างเนี้ยอะไรที่จะช่วยได้ก็คือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยแหละค่ะ ถามว่าระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของเราเนี่ยนะคะ ถามว่าเราจะทำไว้เพื่ออะไรนะคะ ต้องบอกว่าทำไว้เพื่อที่จะรู้จักเด็ก ทำไว้เพื่อที่จะรักเข้าใจนะคะ ถามว่าทั้งหมดทั้งหลายเนี่ย เรารักเข้าใจเราห่วงใยเนี่ย เด็กๆของเราเนี่ยเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ แล้วก็จบการศึกษาได้ แล้วก็เป็นพลเมืองที่ต้องบอกว่ามีคุณภาพในสังคมทั้งสังคมไทยและสังคมโลกนะคะ keyword สำคัญคือเราจะไม่ทิ้งน้องเลยแม้แต่คนเดียวนะคะ กระบวนการอันนี้หลายๆท่านก็คงทราบแล้วนะคะ แต่พี่เมฆขอทวนนิดเดียวว่าระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยคือกระบวนการทำงานที่มีแบบแผนขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ ใช้สำหรับการส่งเสริมสนับสนุนดูแลนักเรียนให้ประสบผลสำเร็จทางการเรียน เราคงจะไม่ใช่พม.เนาะที่จะต้องดูแลช่วยเหลือทุกอย่างแต่ว่าเราเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ การประสบความสำเร็จทางการเรียนไม่ว่าเขาจะมีอุปสรรคใดๆต้องตามนะคะครูเนี่ยจะต้องสแกนแล้วก็พบให้ได้ว่าเขามี ปัญหาอะไรอยู่เขามีความเสี่ยงอะไรอยู่นะคะหรือเขาเป็นอัจฉริยะด้านใดอยู่นะคะเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของเด็กๆเนี่ยนะคะ ให้ได้ มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ เอ่อเราทำคนเดียวไม่ได้เนาะสิ่งที่สำคัญของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยก็คือการมีเครือข่ายเข้ามาร่วมในการทำงานเหมือนวันนี้นะคะเรามีเครือข่ายทางสาธารณสุขมาช่วยเราเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น keyword สำคัญ เป้าหมายของการทำงานของเราก็คือนั่นแหละค่ะเป้าหมายของการศึกษาเด็กดีเด็กเก่งเด็กมีความสุขนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อที่จะให้เขาปลอดภัยนะคะเราก็เติมเรื่องของทักษะชีวิตหรือ life skills เข้าไปด้วยนะคะ ใน ถ้าเกิดเรากลับไปสไลด์เมื่อกี้สักนิดหนึ่งนะคะ มันวงวงกลมวงเล็กๆเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นชัดนักแต่ว่า มันจะตรงแถบสีฟ้าเนี่ยนะคะเขาบอกไว้ว่า เด็ก คือเป้าหมายในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ เขาต้องได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึงถูกวิธีและทันเวลา นะคะอันนี้ค่อนข้างสำคัญเนาะถ้าเกิดเรามองเขาไม่เห็นเนี่ยเราก็อาจจะไม่ช่วยช่วยเขา ได้อย่างไม่ทั่วถึงไม่ถูกวิธีและไม่ทันเวลานั่นก็คือเราก็อาจจะต้องเสียเขาไปนะคะหรือว่าทำให้เขาเนี่ยลงไปในปัญหาที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เด็กๆต้องได้รับการพัฒนาตามศักยภาพและสุดท้ายก็คือนักเรียนมีความสุข นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป้าหมายของการที่เราทำงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ กระบวนการพัฒนาของเราเนี่ยนะคะเราก็จะสอดแทรกในการพัฒนาเข้าไปใน การกระบวนการเรียนรู้แปดกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องพัฒนาเรื่องของลักษณะที่พึงประสงค์แปดประการและสมรรถนะห้าด้านนะคะอันนี้เนี่ย เราจะต้อง ต้องบอกว่าบูรณาการเข้าไปนะคะในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะคะระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยก็จะทำให้ ประสบความสำเร็จอันนี้เป็นช่องทางเนาะ ค่ะ ถามว่าขั้นตอนการดำเนินงานของเราเนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าขั้นตอนนะคะห้าขั้นตอนก็คือรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลคัดกรองนักเรียนนะคะซึ่งการคัดกรองนักเรียนก็จะแบ่งเป็นกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มมีปัญหาเป็นเป็นหลักนะคะแต่ว่าจะมีมากกว่านี้ก็ย่อมได้ เอ่อ สามก็คือการส่งเสริมพัฒนา สี่ก็คือขั้นตอนของการป้องกันและแก้ไขปัญหา สุดท้ายก็คือส่งต่อค่ะ เอ่อ ขออนุญาตไปเร็วๆนะคะ เรื่องของรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลค่ะ เอ่อ เด็กๆเนี่ยนะคะ มีความหลากหลาย แล้วก็มีความแตกต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะได้ข้อมูลของเด็กๆเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการให้เด็ก กรอกข้อมูล มานะคะ ในระเบียน เอ่อ ของนักเรียนนะคะ หรือจะสัมภาษณ์นักเรียนผู้ปกครอง หรือการเยี่ยมบ้านค่ะ อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ส- สมัยนี้ก็ต้องบอกว่าเยี่ยมบ้าน เอ่อ แบบออนไซต์ไม่ได้ก็เยี่ยมบ้านออนไลน์ก็ได้นะคะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นการเยี่ยมบ้านนักเรียนเหมือนกันค่ะ เรื่องที่สองค่ะ เรื่องของการคัดกรองนักเรียน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนวันนี้เราคุยกันเรื่องของสุขภาพจิตเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เอิ่ม แต่ว่าในการ ต้องบอกว่าคัดกรองนักเรียนจริงๆแล้วเนี่ยของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยนะคะ เราจะคัดกรองหลาย หลาย หลายด้านนะคะ เอ่อ พี่ก็ขออนุญาตว่า เอ่อ ด้านที่เราจะต้อง เอ่อ คัดกรองนะคะ หลักๆนะ ก็เป็นเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพจิต ทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านสวัสดิภาพและความปลอดภัย นะคะ ทางด้านพฤติกรรม ดูซิว่าพฤติกรรมนี้ก็จะเยอะหน่อยเนาะว่าเขาติดเกมไหม เขายุ่งกับยาเสพติดไหม เขามีปัญหาทางเพศสัมพันธ์ไหมนะคะ อันนี้ก็มี เอ่อ ใช้ความรุนแรงหรือเปล่านะคะ ในนี้ก็จะมีความละเอียดลงไปอีกนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการเรียน เราเนี่ยนะคะ เอ่อ เขามีปัญหาเรื่องการเรียนอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือการคัดกรอง จากนั้นก็จะมีการส่งเสริมพัฒนาค่ะ ส่งเสริมพัฒนาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับเด็กที่เป็นกลุ่มปกติ แล้วก็กลุ่มที่มีความสามารถพิเศษ ให้มีศักยภาพดีขึ้น แต่กลุ่มที่เสี่ยงหรือกลุ่มที่มีปัญหาเนี่ย เราก็จะต้องส่งเสริมพัฒนานะคะ เพื่อที่จะให้เขากลับมาเป็นกลุ่มปกติให้ได้ เอ่อ รายละเอียดเนี่ย เอ่อ เราก็คงจะ เอ่อ พอจะ เคยรู้มาบ้างเนาะ อาจจะเป็นเรื่องของการใช้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในการ เอ่อ เอ่อ เพิ่มศักยภาพของเด็กๆนะคะ เอาละ การป้องกันและแก้ไขปัญหา อันนี้เนี่ยนะคะ เราก็ต้องอาศัยความรักความดูแล การดูแล แล้วก็ให้ความเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดเขานะคะ ไม่ปล่อยปละละเลย ไอ้ตัวนี้แหละ นะคะ อยู่ใกล้เขาให้มากที่สุด เราก็สามารถที่จะดูแลได้นะคะ สุดท้ายก็เรื่องของการส่งต่อ การส่งต่อนะคะ เป็นการส่งต่อภายใน ซึ่งอาจจะส่งให้ครูแนะแนว ครูพยาบาล ฝ่ายปกครองนะคะ แต่ส่งต่อภายนอกเนี่ย เราอาจจะส่งให้นักจิตวิทยา โรงเรียนประจำเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ย ดูแลช่วยเหลือต่อได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ พี่เม็กสามารถ เอ่อ เอ่อ ประมวลไว้นะคะ ว่าจากเด็กทุกคนนะคะ ผ่านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนขึ้นมา แล้วก็ ผ่านกระบวนการเรียนรู้เด็กก็จะสามารถที่จะ เอ่อ เป็นเด็กเก่งเด็กดีเด็กมีความสุขได้ค่ะสุดท้ายในเรื่องของสิ่งที่เด็กจะต้องมีเพื่อให้เด็กมีความสุขและปลอดภัยก็คือทักษะชีวิต ซึ่งมีทั้งหมดสี่ด้านสี่องค์ประกอบนะคะต่อไปเลยค่ะน้อง เอ่อข้ามไปเลยค่ะ นะคะทักษะชีวิตเนี่ยนะเป็นความสามารถของบุคคลในการ เอ่อในการจัดการปัญหารอบๆตัวนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยอยู่ได้อย่างมีความสุขปลอดภัย ทักษะชีวิตของเราเนี่ยจะมีสี่องค์ประกอบหลักๆนะคะก็คือหนึ่งการตระหนักรู้ในคุณค่าของตนเองและผู้อื่น สองก็คือการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกระบวนการคิดวิเคราะห์เชิงชีวิตนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะต่างจากเชิงวิทยาศาสตร์นิดหน่อยนะคะอันที่สามก็คือเราจะต้องสอนเด็กให้รู้จักจัดการกับอารมณ์และความเครียดและสุดท้าย การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นเนี่ยจะต้องมี ถ้าเด็กของเรามีการดูแลช่วยเหลือที่ดีมีการเสริมสร้างทักษะชีวิตที่ดีนะคะ เอ่อต้องบอกว่าระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของเราเนี่ยก็จะทำให้เอ่อเด็กๆของเราเนี่ยอยู่ดีมีสุขนะคะแล้วก็เอ่อสามารถที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆรอบตัวได้ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ No one powerless ค่ะ เด็กๆทุกคนมีพลัง นะคะเราต้องหาพลังนั้นให้เจอแล้วก็ช่วยให้ เอ่อเขาเนี่ยใช้พลังในทางที่ถูกที่ดีนะคะแล้วก็ชีวิตของเขาเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จค่ะ